โรงเรียนบ้านบาโงยือแบ็งตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลกะรุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี มีนักเรียนจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบหก คน โดยมีนางสาวฮารามูนี อิบนูอับดุลมายิด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน การบริหารโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโดยอิงตามทฤษฎีระบบที่จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมและการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย หนึ่ง การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันของโรงเรียนโดยการเก็บข้อมูลผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของนักเรียนและความคิดเห็นจากครูผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อให้เราเห็นภาพรวมและจุดที่ต้องพัฒนา สอง การตั้งเป้าหมาย จากข้อมูลที่เราได้มาเราจะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเช่นการเพิ่มคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนในวิชาหลักให้สูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีการศึกษา สาม การวางแผนกลยุทธ์ เราจำเป็นต้องมีการวางแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน โดยแบ่งเป็น สาม ด้านหลัก การพัฒนาหลักสูตร การพัฒนาบุคลากรและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง สี่ การดำเนินการ ให้มีการจัดอบรมครูเพื่อพัฒนาทักษะการสอนและจัดกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีรวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอน ห้า การประเมินผล เราจะมีการประเมินผลเป็นระยะ โดยใช้ข้อมูลจากการสอบและผลการเรียนรู้เพื่อดูความก้าวหน้าและปรับกลยุทธ์ตามความเหมาะสม หก การปรับปรุงและพัฒนา สุดท้ายเราจะมีการประชุมย้อนหลังทุกไตรมาสเพื่อสรุปผลการดำเนินงานและวางแผนการพัฒนาในอนาคต เจ็ด สรุป การบริหารโรงเรียนขนาดเล็กไม่เพียงแค่การจัดการภายในแต่ยังต้องมีการสร้างระบบที่มีประสิทธิภาพและการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน
ความรู้สึกที่ได้เรียนผ่าน DLTV ถึงเราจะอยู่โรงเรียนเล็ก แต่ก็ได้เรียนเหมือนโรงเรียนใหญ่ คุณครูที่อยู่ในทีวีสอนเข้าใจง่าย แถมครูที่อยู่ในโรงเรียน ช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่าการดูทีวีเรียนมันจะไม่สนุก แต่พอเรียนไปจริงๆ มันช่วยให้หนูเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้นค่ะ